สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาทำการ spoil นะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria นะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาภายในเกมกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปเนี่ยนะครับมีการอัปเดตอะไรนะครับเพิ่มเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับฝากกดหัวใจนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกันได้ด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับเพื่อนๆฝาก Discord นะครับของทางช่องเราเอาไว้ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่กำลังหาเพื่อนเล่นนะครับหรือว่าเล่นคนเดียวเหงาๆเนี่ยนะครับต้องการปาร์ตี้หรือว่าต้องการเพื่อนเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Creature of Sonaria หรือว่าจะเป็นเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าร่วม Discord นะครับของเรานะครับได้เลยนั่นเองนะเพราะว่าทางเราเนี่ยนะครับมีห้อง Discord ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามานะครับหาเพื่อนเล่นนะครับหรือว่าพูดคุยข่าวสารเกี่ยวกับเกมนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นการติดตามรายละเอียดการอัปเดตของเกม Dragon Adventure แล้วก็เกม Creature of Sonaria เนี่ยก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับต้องการสั่งซื้อสินค้าจากเพจ Pxlz Dragon Shop เองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะสั่งซื้อผ่าน Discord ได้แล้วตอนนี้นั่นเองนะครับยังไงหากสนใจเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ Discord ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปนะของเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาดูรายละเอียดในการอัปเดตของเกม Creature of Sonaria นะครับครั้งถัดไปหรือว่าการอัปเดตนะครับประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งการอัปเดตภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับจะทำการอัปเดตนะในทุกๆวันเสาร์นั่นเองนะครับซึ่งเวลาในการอัปเดตก็จะอยู่ประมาณตี 5ถึง 10 โมงเช้านั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยนะครับอัปเดตในวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับรวมไปถึง Creature ตัวใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาภายในเกม Creature of Sonaria เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเราไม่รอช้านะครับเรามาดูกันทีละหัวข้อเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มที่หัวข้อแรกเนี่ยนะครับผมต้องขอพูดดักไว้ก่อนเลยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่คาดหวังนะครับกับกิจกรรม LSS Event หรือว่ากิจกรรม Land Sea Sky Event ที่กำลังจัดขึ้นในเกม Creature of Sonaria นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าสำหรับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับในกิจกรรม LSS Event นะครับทางผู้พัฒนาหรือว่าทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับไม่มีการอัปเดตใดๆนะครับภายในกิจกรรมเลยนั่นเองนะครับซึ่งนะครับสำหรับกิจกรรม Land Sea Sky Event หรือว่ากิจกรรม LSS Event นี้อันนี้เนี่ยนะครับจะมีการอัปเดตหรือว่าจะมีการเคลื่อนไหวในกิจกรรมเนี่ยนะครับในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับโดยในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเน้นนะครับให้เพื่อนๆผู้เล่นทุกท่านเนี่ยนะครับสะสมแต้มหรือว่าบริจาคคะแนนนะครับให้กับฝ่ายของตัวเอง เพื่อเป็นการรอในการอัปเดตครั้งถัดไปหรือว่าใน week ที่ 4 ของกิจกรรม LSS Event นั่นเองนะครับซึ่งในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับผมต้อง spoil ไว้ก่อนหรือว่า ขอเดาไว้ก่อนเลยนะว่าจะมี Creature ตัวใหม่เนี่ยนะครับอัปเดตเข้ามานะครับในกิจกรรมนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับแล้วก็น่าจะมีมินิเกมหรือว่าอีเวนต์ต่างๆเนี่ยนะครับอัปเดตตามเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในอัปเดตสัปดาห์หน้าของกิจกรรม LSS Event นะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยก็นะครับฟาร์มแต้มกันต่อไปแล้วกันนะครับและในส่วนนะครับของการอัปเดตภายในสัปดาห์นี้นะครับหัวข้อแรกที่เราจะมาพูดถึงเลยนะครับเป็นในหัวข้อของการรีเมคนะครับหรือว่า redesign ตัวละครเก่านั่นเองนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีการนำตัวละครเก่านะครับที่มีชื่อว่าเจ้าดีซูรานะครับหรือว่าเจ้าจิงโจ้นะครับเพื่อนๆภายในเกม Creature of Sonaria นะครับมาทำการรีเมคหรือว่า redesign ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าดีซูรานะครับหรือว่าไดซูราเนี่ยนะครับจะถูกนำมารีเมคใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นโมเดลรูปร่างหน้าตานะครับความสามารถต่างๆ รวมไปถึงค่า status ต่างๆ ของเจ้าไดซูราหรือว่าเจ้าดีซูราเนี่ยนะครับจะถูกทำใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าดีซูราเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะครับให้เป็น creature นะครับที่มีรูปร่างหน้าตาและก็ลักษณะท่าทางเนี่ยนะครับที่คล้ายคลึงกับจิงโจ้นะครับโดยจะใช้ 2 ขาหลังเนี่ยนะครับเป็นการเคลื่อนที่หรือว่าการใช้งานเป็นหลักนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยนะครับ ability หรือว่าความสามารถนะครับรวมไปถึง status ต่างๆของเจ้าเดซูราเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะถูกปรับใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะก็ทำให้เจ้าดิซูราเนี่ยนะครับดูแบบสวยงามนะครับแล้วก็ดู smooth ดูน่าหยิบมาเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้าดิซูราเนี่ยนะครับเป็นตัวละครนะครับที่เรียกได้ว่าอยู่มาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับเปิดให้บริการเลยนั่นเองนะครับซึ่งโมเดลปัจจุบันนะครับหรือว่าโมเดลที่อยู่ภายในเกมตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นโมเดลที่แบบเหลี่ยมๆไปสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับในสัปดาห์นี้นะก็ได้ฤกษ์งามยามดีของเจ้าดิซูราแล้วนั่นเองนะครับที่จะถูกปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าปรับปรุงใหม่ให้น่าหยิบมาเล่นแล้วก็ให้ดูสวยงามนะครับน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและในส่วนที่2นะครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับเป็นในส่วนของตัวละครใหม่นะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีตัวละครใหม่นะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามานะครับเพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นนั่นเองนะครับโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Lotremum นั่นเองนะครับโดยเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับเป็นตัวละครใหม่นะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์นี้หรือว่าอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับเป็นตัวละครนะครับที่อยู่ในธีม Monthly Mission นะครับประจำเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับหรือว่าตัวละครนะครับประจำภารกิจรายเดือนนะครับของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับจะทำการอัปเดตเข้ามานะครับแทนที่เจ้าบารูนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยหากเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้รับนะครับหรือว่าทำภารกิจของเจ้าบารูยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็แนะนำให้รีบนะครับเร่งมือกันสักที่หนึ่งนั่นเองนะครับเนื่องจากหลังจากวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับเจ้าบารูเนี่ยก็จะถูกนำออกนะครับจากตัว Monthly Mission ของเดือนพฤษภาคมแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะได้รับจากในเกมได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนที่ยังทำภารกิจของเจ้าบารูไม่เสร็จสิ้นเนี่ยนะครับแนะนำให้นะครับเร่งมือกันสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าในวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับจะอัปเดตเข้ามาแทนที่เจ้าบารูแล้วนั่นเองนะครับโดยนะครับเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับเป็นตัวละครนะครับที่จัดอยู่ใน creature ประเภท flyer หรือว่าสัตว์ปีกนั่นเองนะครับโดยรูปร่างหน้าตาของเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่เป็นคล้ายๆกับนกนะครับที่ มี 2 หัวนั่นเองนะครับ โดยเจ้าตัว 2 หัวนี้เนี่ยนะครับจะถูกโซ่นะครับล่ามเอาไว้กับบริเวณต้นคอนั่นเองนะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับจะมีคล้ายๆกับดาบนะครับเพื่อนๆหรือว่าเป็นแบบหอกอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับรอบๆตัวของเจ้า Lotremum เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเคียวยมทูตอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เจ้า Lotremum เนี่ยนะครับดูดุดันแล้วก็ดูเหมือนกับยมทูตอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับ โดยเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่จัดอยู่ใน creature tier 4หรือว่าระดับ 4 นั่นเองนะครับ แล้วก็อยู่ในระดับตัวขนาด large นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังเป็น creature นะครับที่อยู่ในประเภท carnivore หรือว่ากินเนื้อด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาของเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับเราก็น่าจะเดาได้ไม่ยากเลยนั่นเองนะว่าเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับต้องเป็น creature ที่เป็นสายนักล่านะครับ แล้วก็น่าจะเป็น creature นะครับที่มีพลังโจมตีเนี่ยนะครับที่น่าจะสูงพอสมควรเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่าดูจากเคียวดูจากดาบบริเวณรอบๆตัวของเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับมันก็น่าจะบอกใบ้ได้แล้วใช่ไหมว่าเจ้า Lotremum เนี่ยน่าจะเป็น creature ประเภท aggressive นะครับหรือว่า creature ประเภทแบบสายดุดันอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับเดี๋ยวรายละเอียดของเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับเดี๋ยวในวันเสาร์หรือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดนะครับแล้วก็มารีวิวเจ้า Lotremum พร้อมกันละกันนะครับซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนที่นะครับยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็ยังไม่ได้กดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้เนี่ยนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับและเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเรามารีวิวเจ้า Lotremum ไปพร้อมกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตของสัปดาห์นี้ภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับก็จะสรุปได้ง่ายๆ ก็คือนะครับกิจกรรม LSS Event เนี่ยจะยังไม่มีการอัปเดตใดๆในสัปดาห์นี้นะครับจะมีการรีเมคตัวละครเก่านะครับอย่างเจ้าไดอิซูรานะครับแล้วก็จะมี creature ตัวใหม่นะครับอย่างเจ้า Lotremum เนี่ยนะครับอัปเดตเข้ามาภายในเกมนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็นะครับเดี๋ยวในพรุ่งนี้เรามาติดตามชมกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับแล้วก็ขอฝากร้านไว้ท้ายคลิปนิดหนึ่งสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ creature สายพันธุ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น creature ในอีเวนต์ต่างๆ หรือว่า creature นะครับที่อาจจะหาไม่ได้จากในเกมแล้วเนี่ยเพื่อนๆนะครับสามารถไปสั่งซื้อ creature นะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop นั่นเองนะครับทางเราเนี่ยมี creature มากกว่า 200 สายพันธุ์นะครับรวมไปถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมนะแล้วก็ยังมีโทเค็นที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอยู่ด้วยนั่นเองนะครับยังไงหากสนใจเนี่ยนะครับสามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อเข้าไปสู่แฟนเพจหรือว่าหน้าร้านของเราได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับและเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสวัสดีครับ